สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุขคนนะครับพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นนี่ครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลา สองทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ ลุงตู่กะ ชื่อเก่าครับมื้อนี้ครับ มาอัปเดต <coughs> ก่อนสิกลับไปนอนครับพี่น้องครับ มาอัปเดตอยู่บ้านบอสโจแล้วก็ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อ หลังจากที่บ้านมาจากบ้านแม่สุภาพแล้วครับ กินข้าวกินน้ำบ้านแม่สุภาพแล้วก็ มาอัปเดต อยู่บ้านบอสแล้วก็อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ก่อนสิกลับไปนอนครับพี่น้องครับ แสดงว่าบอสโจยังไม่ทันมานะครับ เพราะว่าตอนที่ว่าลุงตู่มายังอยู่บ้านแม่สุภาพอยู่นะครับพี่น้องครับ ตามลุงตู่มาครับพี่น้องครับ เมื่อนี้แม่สุภาพอันไม่ค่อยสบายปานใดครับเพราะว่าอัน ไปฉีดอันยาวัคซีนโควิดนะพี่น้องเข็มที่สองแล้ว เมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อนี้เพิ่นก็เลย บ่ค่อยสบายปานใดครับเจ็บปวดแล้วก็ อันนั้นลูกเต้า ลูก ลูกก็เลยไปเยี่ยมเยี่ยมนะครับบอสโจครับซ้อกับไปเยี่ยมแม่สุภาพครับเพิ่นอยู่บ้าน นะตามมาครับพี่น้องครับ <laughs> รถบัสคันนี้ก็ สงสัยสิมื้ออื่นเพิ่นสิตั้งสิได้ย้ายครับเพราะว่าอันมื้อนี้ลุงตู่กับแบตเตอรี่ไปชาร์จอยู่ครับพี่น้องในมื้ออื่นสิไปเอาแบตเตอรี่แล้วก็ เอามาใส่แล้วก็สิย้ายไปหมู่เก่าครับพี่น้องครับคือเก่า ตามแผนครับ แต่ว่าช่วงนี้คือว่า โอ้ มืดตึบ มาเบิ่งบรรยากาศรอบโดมจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ช่วงนี้ประมาณนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง ทำอะไรอยู่ มื้อเช้าก็ประมาณ สามโมงสี่โมงเช้าหลวงตู่สิมารายงานให้เบิ่งคือ คือเก่าครับบ้าน ทีมงานอยู่โดมประเทศหยังอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็สิมีช่องลุงตู่ ที่ว่ามารายงานให้เบิ่งก็มีช่องลุงตู่ช่องอันพี่กันชัยแล้วก็ช่องอันพ่อเยลี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ช่องใหญ่ครับพี่น้องครับบางครั้งเพิ่นก็มาถ่าย ไลฟ์สดให้เบิ่งโอ้ ตอนนี้ก็ โครงหลังคาที่บ้านก็สุดไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งกันช่วง ทั้งข้างว่าเพิ่นฮอดสายแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อมไปโอ้ บ่แม่นแล้วหรอครับนี่ โอ้เพิ่นเชื่อมแล้วแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้คือว่าถ้าสมมติว่าบ่มีหยังผิดปกติกับมื้ออื่นก็เพิ่นก็สิมุงหลังคาแล้วครับพี่น้องครับส่วนนี้ครับพี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่นสิเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบโดมตอนนี้ นี่แต่เสียงรถแต่งครับแตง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 ครับ เมื่อนี้ตอนที่ว่าลุงตู่ไป อ่าบ้าน ช่างไพมงคลสตูดิโอครับเพิ่นบอกว่าทีมงานเพิ่น กลับมาให้งานทางนี้แล้วครับ เบิ่งเบิ่งความเคลื่อนไหว โอ้แสดงว่าสลิงยังมันใส่ได้อยู่นะครับเนี่ยสลิงยังพันมีครับ ยังถาคือเก่าอยู่ครับพี่น้องครับ มีความเคลื่อนไหวให้ฟังนะพี่ดูนะพี่น้องเด้อ <laughs> สองทุ่มครึ่งเลยพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องหลายได้อมื้อนี้เด้อเสียงอยากรั่วได้จังหน่อยครับพี่น้องครับ <laughs> แก้เมื่อยครับพี่น้องครับมื้อนี้ เพราะว่าขับรถไปนี่โอ้ ไปเอาปลาร้าปากแดง โอ้สุวรรณภูมิผมพี่น้องครับ ไปกันมื้อนี้ก็ผิดเพี้ยนนี่คือเก่าครับ เจ๊ลำพันธ์บ่บอกว่าเอาเอาเอาหกล้อไปเอา ลุงตู่ก็เอาปิกอัพไปเอาก็ได้มาอยู่ ประมาณร้อยโลอีกเจ็ดร้อยโลกับมื้ออื่นสิเอาหกล้อไปเอาไหมครับ เดี๋ยวจังถ่ายทอดอันความเคลื่อนไหวให้เบิ่งมื้ออื่นนะครับเด้อ อีกเจ็ดร้อยโลนี่ ว่าจะเอาหกล้อไปจะใช้จังไหนจะเป็นจังไหนนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็มาอัปเดต อยู่ดวงก่อนครับพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้หลายนะพี่น้องเด้อ ป้าหน่อยให้ได้ป้าหน่อย
ครับลุงตู่กินข้าวครับ
มีข้าวกับอะไรครับ
ไส้กลมครับ
ป้ามันนี่คือแปดแท้มันนี่ผู้ใดเป็นคนฮะ
ต้มไก่ครับ
ผู้ใดเป็นคนทำความสะอาดเป็นคือแปดแท้ ฮะ
ปลาสมไม้ครับผม
ป๋าสมัย
อ๋อ
โอ้ <laughs> แปดครับครับพี่น้องครับวันนี้ครับนี่โล่งโจ้งเลยครับ เพราะว่าเมื่อนี้กับลูกตู้ว่าเสียมาทำความสะอาดใต้เวทีกับอะไรมาว่ามันไปเอาปลาร้าปากแดงให้เจลำพันธ์ครับผม
ลุงตู่ก็มาเดือแก่ครับ ท่านลุงตู่ ขึ้นมาเดือแก่
มาเอาแต่ปลาร้าปากแดงให้เจลำพันธ์
โอ้ครับ
สวัสดีอาจารย์สวัสดีอาจารย์เปียก
แต่ว่าไลฟ์ไลฟ์หน้ากับ ครับ
สวัสดีน้องแบงค์
ผมน้องแบงค์ครับผม
โอ
ไลฟ์หน้าผ้มผมสิเอาปลาร้าปลาแดงกลับกลับบ้านไว้ด้วยผม
ย ครับผม
ครับ
จัดไปครับ
ครับ
เริ่มซ่อมมายังนะครับ
กะที่ว่าสิเรียกมืออื่นครับลุงตู่
เริ่มมื้ออื่นครับผม
อืม
ครับ
ครับผมครับผม
เริ่มพรุ่งนี้
เราก็สิได้จัดแต่งหม่องใหม่พร้อมนี้ครับเนี่ย
กินข้าวกันยังน้องแบงค์เลย
ครับผม
ต้มไก่ครับ
กินเกากับต้มไก่ครับ
ซิมอยากกินตีนได้เลย อยู่ดีอยากกินตีนครับพี่น้อง อยู่ดีอยากกินตีนครับโอ้กินตีนจังเลยครับพี่น้องกินตีนจังเลย
โซเลกับน้องนี่แหละครับ
อืม
อาจารย์บุตรแห่งแห่งถามหาหาลุงอยู่
บ่
อาจารย์บุตรเราเองถามหาลุงตู่โอ้ลุงตู่ไปไหนนึกไปไหน
อืม บ่
ครับ
โอ้ยไปเอาปลาร้าปากแดงมาเลยครับ
อ๋อครับ
ผิดแผนไปเอากับพ่อจบ
เอา
เพื่อนมาบอกว่าเอาหกล้อไปเอานะ
โอ้ครับ
ลุงตู่ก็ได้เอาปิกอัพไปเอาเอามาเอามาเหมือน แปดร้อยโหล
ป้า
เอามาแค่ร้อยโหลนึงเนี่ยเลยเลยเจ็ดร้อย
ครับ ครับ
มื้อเช้าจะเอารถหกล้อไปเอาไหม
คันแม่นเอาเอาเอาลุงของเราไปจังจังจังเอาไม่ได้ไหมครับนี่
ครับผมมันหลาย
แต่ว่าเป็นความผิดของลุงตู่ใช่ไหมนี่
โอ้ ทั้งสองแต่ว่าลุงตู่ขอยอมรับผิดคนเดียวก็พอแล้ว
โอ้ครับครับผม
เพราะว่า เพิ่นมาบอกว่าเอาหกล้อไปนะ
ครับเอาเอามาให้ของกันตามอำนาจนี่ป่ะครับ
ครับผม
อ๋อ
อืม อืมคือนัวนะให้ต้น
ยังว่าอาจารย์บุญไหมครับ
บวมอืม
บ่ต้องห่วงเราเรากูอื่นกูชัยภูมิ
ได้บ้างพี่น้อง
ครับ
มาดิ
ตื่นหนตื่นขึ้นมาหัวหลานซูนครับเบิ่งแล้ว
อืม
มันนัวเกินไปนะผมว่าผงชูรสนี่คือสิใส่หลายเกิน
มันน้อง น้องแม่งก็ว่าไปน้องแม่งครับ
เบอร์โหลดขนาด
ถือถือข้อลุงตู่เลยถือข้อลุงตู่ถือข้อลุงตู่ออกเลย
น้องแบงมันเบา เออ
แสดงว่าโอเคเลย
ครับ
น้องสด บรรยากาศประมาณสองทุ่มครึ่งนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ผิดพลาดประการใดกัน อย่าบอกอย่าจ่าหลายนะพี่น้องเด้อลุงตู่ก็อยากได้คลิปให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เบิ้งครับ
ครับผม
แต่เมื่อนี้ลุงตู่ รู้สึกตัวแล้วว่าลุงตู่เนี่ยผิดพลาดผิดพลาดไปแล้วแต่ว่าขอโทษขออภัยในการนี้นะ
เออครับ
บ่อยากลงคลิปก็ บ่ได้อยากให้พี่น้องได้เบิ้งคลิปนะพี่น้องครับ
ครับ
คนติดตามก็ติดตามครับ
ครับ
เนาะ
ครับผมครับ
อาจารย์เปียกเนาะครับผมเอาขออนุญาตนะครับเด้อครับผมขอบคุณครับอาจารย์เปียกกับน้องแบงค์ครับ
ครับผมครับ ครับขอบคุณครับ
มาตามมาพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้แปลกค่าขนาดครับ
เอาลุงตู่ทำไมไม่เดินไปหลังนี่ของจันบูดนี่
ช่างบูดเหรอ
ไปเสียแล้วเนี่ย
เดี๋ยว จัดไปจัดไปจัดไป
เราเราเรายังถามอ่ะ เราถามหาลุงตู่อยู่ไหม
ครับผม
อันคนบอกบอกถึงกันนะว่าครับ
อืม ว่าเพื่อนสิพาเพื่อนไปใช้ไปเก็บเบ็ดกบด้วย
ครับแมนครับ
อืม
นานๆย่างย่างไปทางหลังเนี่ยครับลุงตู่
เข้าใจแล้วพี่น้องเด้อมือนี้ <laughs> ผิดพลาดไปเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวนะพี่น้องผิดพลาดไปครับขอโทษขออภัยอะไรครับ ตามมาพี่น้องครับตามมาครับ อืม พี่น้องบางคนก็อาจจะ ว่านะครับพี่น้องครับ ขนาด คุยธรรมดาก็ยังไม่รู้เรื่องแล้ว เมื่อนี้คลิปนี้จักพี่น้องสิฟังเข้าใจหรือจังไหนก็บ่ฮู้จักคือกันนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยากให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยได้เบิ่งบรรยากาศ รอบดูครับประมาณนี้สองทุ่มครึ่ง ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะ ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงยังไงก็อยากให้รู้ครับ สำหรับวันที่สิบสองตุลาคมนี้นะครับพี่น้องครับ ลำเพลินปะทะลำซิ่งนะพี่น้อง ระหว่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับ ทีมงานแพรวพราวครับเสียงทองครับ สีม่วงสีจังใดกัน ให้พี่น้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยและก็ทีมงานแพร่เผาครับวันที่สิบสองสิงหาไอ้สิบ สิบสองตุลาพี่น้องครับ สีม่วนสีจวดจังไหนมีเสื้อผ้าหลายอย่างครับพี่น้องครับ สำหรับผู้เฮ้อผู้ใดมาหน้าตาคุ้นๆไหม พี่น้อง
ครับผม
อาจารย์โจก็มาสวัสดีครับอาจารย์โจครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์โจก็มาแล้วครับ อาจารย์ที่หนึ่งก็มาแล้วแสดงว่าตอนนี้อาจารย์นักดนตรีมาแล้วหาคนครับพี่น้องครับหาแล้วหาแล้ว
เตรียมพร้อมแล้วครับ
กินข้าวแล้วพ่ออาจารย์
กินแล้วครับไก่ต้มไก่ค้รับ
โอ ยสุดยอดสุดยอดดีเด้นี่
ต้มไก่ทั้งเจบุต้มไก่ผม
แซ่บ
สูตรพนมไพรครับ
ไกลบ้านไกลบ้าน
ไก่บ้าน ผมใส่ห่อผงชูรส
อืม
บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ผงนะใส่ห่อมันเลย
ใส่หัวเลยมั้ย
เนี่ยหอดกรอบ
ใส่หัว สุดยอดยอดครับ อืม นะตามมาพี่น้องครับ อืม จานโบ๊ท
เอามามา
นอนหรือเปล่า
มาดึกนะครับกินข้าวแล้วตู้
เนาะ
ครับพอแล้วครับ
มาพักจะได้ไปใส่เบสให้พ่อมาได้ดิ
ฮะ
อุปกรณ์พร้อมแล้ว
โอ้โหใส่ไหวเลยตู้มือพูดนะครับ
ทั้งเบสทั้งไฟทั้งเหยื่อพร้อมมาได้ไปดูใส่ไปกบ
โอ้ มาคำพูดเจ้าเลยเนาะ
นะ
มาคำพูด
เอาให้จะได้สินะ
โอ้มาคำพูดเบ้ยบ่ได้ พากินข้าวมาเมื่อกี้นะครับ น่าที่มันล่วงๆน่ะแต่แต่เป็นหนึ่งน้อยเนี่ยมัน
หากลับไปขุดเนี่ยมาได้ดิจะได้สินะ
แต่มือมือไว้มือในตู้ครับมือครับ
มืออนบ่
ครับครับผม มาคำพูดเบ้ย
โอเค พ่อหยอกเพื่อนซื้อหรอพี่น้องครับ จัดเบิดเอ้ยคนนั้นคือมันใหญ่กระดอกกระเดียน จัดการจัดการครับพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องครับสำหรับวันที่สิบสองครับพี่น้องครับเป็นเล็กที่ตั้งใจสาวน้อยเพชรแพงครับพี่น้องครับ กับอันแพ้วเผาครับพี่น้องครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับพี่น้องเด้อศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าครับพี่น้องครับผู้ใดแค่นั้นไปซื้อกับเฝ้าซื้อนะครับ ผู้ใดที่ซื้อแล้วขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว โอ้ยงาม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 ครับโครงสร้างงามแล้วงามแล้วงามแล้ว สุดยอดสุดยอดครับ แสดงว่าสรุปแล้วเสาเนี่ยคือบริไซเด้อพี่น้องเด้อเสาเนี่ยคือบริไซเด้อ เพราะว่าเพิ่นคำนวณฉากมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ คำนวณฉากมาเรียบร้อยแล้วบริไซมันจะเป็นสถานีแหละพี่น้องครับบัดนี้ก็สีมุ่งสังกะสี ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเด้อเป็นแรงเชียร์แรงใจ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณขอบคุณทั้ง คอมเมนต์ ที่เขามาเล่นน้ำกันนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ลุงตู่มีอย่างไห้มีคำขอบคุณนะครับพี่น้องเด้อ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยครับบ่มีหยังเบิ้งก็จากเบิ้ง ขอแต่ให้ท้ายเบิ้งกับเบิ้งคือเก่าเขาว่าครับพี่น้องครับโอ้ยลุงตู่ฟังแล้วซึ้งใจหลายครับพี่น้องครับ เอาเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี้ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะพี่น้อง บริหารกันโดยหนุ่มมัดโจโจยมนินทร์นะพี่น้องเด้อ จวดจาดฟาดบึ้มคือเก่าครับพี่น้องครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ แล้วก็แพ้วแสงทองครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป ผู้ใดที่ยังไม่ทันได้กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงตู่กดให้ลุงตู่นะครับเด้อผู้ใดกดแล้วขอบคุณคุณหลายครับ โอ้ยซึ้งใจ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยครับพี่น้องครับ บ่มีหยังทายกับทายแต่โดยเบิ่งกับเบิ่งขอให้ทายเบิ่งความเคลื่อนไหวทีมงานสาวน้อยนะครับพี่น้องซึ้งใจตรงนี้แหละพี่น้องครับสุดยอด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  ขอบบุญขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สุขุสุคนนะพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามื้ออื่นพุ่นละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ